คลุมถุงชน ล่างครับสูตรที่3งวดที่1กุมภา66พาวิวาเหาะ มาให้ดูกันนะครับ สำหรับคนที่ ชอบจับคู่เองก็จัดเองได้ครับ อาจารย์มาคลุมถุงชนให้อย่างนั้นแหละครับ ไม่ได้รู้จริงว่าไอ้คู่ไหนจะออกนะครับ เอามาเลือกกันเองแก้เซ็งกันนะครับ ห้อง VIP เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปให้น้อยชุดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะมีความ พิเศษกว่านะครับ โอเคครับไปดูกัน กลุ่มถุงชนล่างสูตร3ย้อนอดีตก่อนครับดู สืบดูประวัติของแต่ละคู่กันนะ วันที่1 5กับ9 3กับ9ออก9 2ชน9วันที่2 6กับ0 0กับ6ออก6 1ก็ชน6นะ วันที่3 5กับ9 3กับ9ออก5 3นี่ได้คู่ ได้เชื้อผสมพันธุ์กันติดครับ มาถึงได้คู่เงินนะ4ครับ0กับ4 0กับ4 5กับ1ออก1 4มาครบ4กับ1ได้คู่ คู่สร้างคู่สม งวดที่5 8กับ2 6กับ2ชน2ออก4 2อันนี้หัวเชื้อไม่มีครับผสมไม่ติด วันที่6ครับ8กับ2 3กับ9ออก8 3อันนี้สมหวังครับมีลูกออกมา เป็น8 3วันที่7 1กับ5 5กับ1โอ้ยอันนี้ เป็นหมันครับ แต่ก็ได้วิ่ง5วันที่8 5กับ9 5กับ1ชน5ออก50นะ จับไม่ได้คู่ผสมไม่ติดวันที่9 7กับ1 1กับ7ออก1 5ที่10กับ0กับ4 1กับ7อันนี้ ได้ผลครับไฟแรง คู่สร้างสมรักสมรส ได้ลูกมาชื่อ น้อง70วันที่11 6กับ0 6กับ2ออก6 4เกือบติดครับ แทงซะก่อน12กับ4 8กับ8 4ว้าว อันนี้ก็ มีแต่ไข่ขาวไข่แดงบ่มี13 4กับ8 5กับ1ออก1 4อันนี้จิ้มติดเลย หัวเชื้อดี ได้1 4ชื่อน้อง1 4นะ ชื่อเพราะ วันที่14 1กับ5 2กับ8ออก58โอ้อันนี้ก็ติดดีจังเลย58กับเรือ เด็กหญิง58 15กับ7กับ1 1กับ7อันนี้เกือบติดไปครับ แทงสักก่อน แต่ยังดีนะยังได้ทุน เดี๋ยวเที่ยวหน้าผสมใหม่ วันที่16ครับ 9กับ3 0กับ6อันนี้ไม่รู้จะถูกต้อง ตามประเพณีหรือเปล่าอาจารย์จับคลุม ถุงชนให้นะ วิวาเหาะกันไปเลย นะ แต่ถ้าใครดูแล้วไม่เข้าท่าสาวบ้านนี้กับไอ้หนุ่มบ้านนั้น ดูแล้วมันไม่เหมาะสมกันเลย นะ เหมือนคางคกขึ้นวอหรือว่า ดอกฟ้ากับหมา วัด ไม่เข้า คู่ราศีไม่จับ ออกไปจับคู่อื่นก็ได้ครับ นะ อย่างคู่นี้แอบยักย้ายไปจับคู่อื่นสบตากันแล้ว ไม่ปิ๊ง ไฟไม่ลุกไฟไม่ช็อตเลย สัมผัสมือแล้วไม่วูบวาบ ก็อย่าจับคู่เลยครับ ต่างคนต่างไปฮ่าฮ่าฮ่า หรือถ้าเอาไว้ถ้าคืนก่อนพรุ่งนี้เกิดคลอเคลียกันแล้ว ได้เรื่องเกิดผสมพันธุ์ติด ได้คู่เงินมา อันนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางแนะแนวนะครับทำข้อสอบก็ทำดีๆนะ ไม่รู้ข้อสอบจะออกอะไรกองสลากเขา ไม่เคยบอกแนวข้อสอบเลย มีแต่อาจารย์อายคาราแมส กับอาจารย์แอดคาราไมนี่แหละครับ มาเที่ยวประกาศเปล่าๆว่าแนวข้อสอบน่าจะออกอย่างนั้นจะออกอย่างนี้นะ วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แนวข้อสอบมาเป็นแบบนี้แบบนั้นตามที่เห็นนะ ตั้งแต่สูตร1 2 3นี่สูตรที่3ถูกใจ สูตรไหน จับคู่กันเองได้จิ้มกันเองได้ ตามที่บรรยายให้ฟังนะครับ นี่คือแนวข้อสอบงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 66ครับ ดูดีๆมีรางวัลจดๆไว้บ้างก็ดี หรือโยกย้ายถ่ายเทข้อมูล ตามสบายนะครับจับไปเลย ลูบๆคลำๆจับใส่เข้าไปเลย โอเคครับ แนะแนวยังมีอีกครับยังมีอีก อาจารย์จะให้มาเรื่อยๆเพื่อได้เป็นแนวทางในการทำข้อสอบ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 66 ฮ่าฮ่าฮ่า พอแล้วนะสวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ จับคู่เหรออ๋อ90 96 30 36แค่นี้ง่ายๆครับ หรือถ้าไม่ชอบเอาเจ้านี่ไปจับกับนางนู่น เอานางนี่ไปจับกับไอ้หนุ่มหน้ามน คนไหนก็แล้วแต่ ถูกชะตาราศี โอเคครับคืนนี้ สวัสดีครับกดติดตามหรือยังครับกดไปเลยกดแชร์ไปเลยนะ กดติดตามไปเลยนะ อย่าทำเป็นมึนไม่รู้เรื่อง ยังไม่ได้กดใช่ไหมล่ะ นั่งหยิกนิ้วตัวเองอีก กดสิครับกดติดตามเลยนั่นแหละ มุมขวาล่าง โอเคใครกดติดตามขอให้รวย เพราะจะได้ข้อมูลดีๆ สวัสดีครับ